อ่ะ วันนี้ เรามาชำหน่อเล่นๆกัน วันนี้เราจะชำหน่อ โมโมทาโร่ <laughs> ที่มันชำยากชำเย็นนักหนา ความเป็นจริงเนี่ย อันที่มันเป็นไม้กราฟเนี่ยยังไงก็ชำยากอยู่แล้วนะ ยิ่งเป็นโคลนที่แบบ สีเขียวน้อยนะยิ่งชำยาก นะ แต่คุณมาดูต้นนี้ ต้นนี้นะ ต้นนี้นะ ชื่อว่า Triple P หรือว่า Purple Poi มาจากสวน Candy Poi ต้นนี้นะ แม่เป็นไม้เมล็ดไม่เคยกราฟ หน่อต้นนี้ก็เป็นหน่อจากแม่ไม้เมล็ด คุณรู้ไหมกว่าจะชำติดรากเนี่ยนะหน้ามืด ไอ้ตัวเนี้ย ทำยากมากนะ ทีนี้พอมาถึงรุ่นหลานแล้ว อันนี้รุ่นลูกใช่ไหมอันนี้ลูกใช่ไหมอันนี้จะมาถึงรุ่นหลานแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะยากแค่ไหนนะเนี่ย ที่บอกว่า ไม้ เมล็ดหรือไม้รากอะชำรากง่าย มันก็ง่ายจริงแต่มันก็มีข้อยกเว้นสำหรับบางต้น นะไอ้บางต้นนี่ก็โคตรยากเลยต้นเนี้ย และมีต้นหนึ่งนะที่เป็นปรากฏการณ์ของ Candy Poi เลยอะไรนะ King of King มั้งโอ้ยนั่นก็ทำยาก แต่เราก็ แต่มันก็ทำได้ แต่ก็ใช้เวลาคือแต่ผมว่าพอเป็นรุ่นรุ่นหลานเนี่ยอาจจะชำง่ายกว่านะเพราะว่า มันเหมือนกับมันมันมีความ ความความเคยในการเป็น ไม้รากแล้วนะ ก็ไม่ใช่ไม้รากมันเคยเป็นหน่อแล้วว่ามันเคยชำแล้วนะ อืม เนี่ยดูตูดมันเนี่ยนะ ค่อยๆเด็ดนะค่อยๆเด็ด เด็ดเด็ดเด็ด อืม แต่หน่ออ่ะต้องต้องหาหน่อใหญ่หน่อยนะ นี่หน่อไม่ค่อยใหญ่เลย พอเลี้ยงแบบเป็นไม้รากเนี่ยมันไม่ใช่ว่าโตไวนะค่อยๆค่อยๆโตค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปเฮีย นี่ นี่เป็นต้นนี้นะ อืมอืม ไอ้พวกยากๆนี่นะ ผมจะทำอีกแบบหนึ่ง เนี่ยอันนี้มันค่อนข้างเขียวน่าจะได้ เห็นเห็นรูตูดไหมรูตูดไหมนี่ นี่ ตรงนี้นะ คือถ้าเด็ดแล้วก็ทายาเร่งรากเลยเนี่ย มัน มันก็ไม่ดีนักนะนี่เลย ผมนี่เลยนะ คือพวกเนี้ย ต้องเปิดแผลให้มัน นี่ไง ฝานไปเลย บางๆ ให้เป็นเนื้อแบบนี้เลย พวกเนี้ย ถ้าคุณทายาเร่งรากเนี่ย มันไม่ค่อยได้ผลนะ ถ้าคุณไม่ปาดมันออก ปาดมันออกนิดๆหน่อยๆนี่นะ ให้เห็นเนื้ออย่างนี้นะ ให้เห็นเนื้อเลยนะ ปาดบางๆนะ อย่าอย่าปาดหนา อย่าปาดหนา อืม พอปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทายาเร่งราก อันนี้ผมก็ไม่ซื้อมีคนซื้อมาให้ ผมก็ใช้มันไป เนี่ย เอาผูกัน ความจริงมันต้องแบ่งออกมานะ แต่ว่าเนี่ยผูกันจุ่มน้ำแม่งเลย นี่ เอาง่ายเว้ย นี่นะ แต้มไอ้ที่เราปาดไปอะ ทีนี้ไอ้ตรงที่เราปาดเนี่ยมันมันมีแผลใช่ไหม สิ่งที่คุณต้องทำนะ สิ่งที่คุณต้องทำนะ คุณต้องหงายทิ้งไว้ แล้วก็ไม่ยังไม่ควรเอาออกแดดนะในวันแรกนี่นะ วันแรกที่คุณปาดแล้วคุณทายาไว้เนี่ยนะ คุณควรจะเอาไว้ในร่มก่อน ให้แผลมัน แห้งสักวันหนึ่งและและคุณเอาไปผึ่ง คุณเอาไปผึ่งให้โดนแดด อ่อนๆตอนเช้า นะ อันเนี้ยหงายหงายท้องอย่างเงี้ยนะ หงายท้องอย่างเงี้ย เอาไปผึ่ง ผึ่งแล้วก็ดูจังหวะไม่ใช่ว่าผึ่งจน แดดแรงจนสุกอ่ะสุกนิ่มอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เรื่อง นะ ก็ต้องก็ต้องเอาแดดอ่อนแต่ขอให้มีแดดนะ ทีนี้เรามาดูหนอนโมโมทาโร่ โมโมทาโร่เนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันชำยาก อ่ะคุณดู หน่อโมโมทาโร่ อย่างเงี้ยยังถือว่ามีเขียว นะอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยก้นเขียว คุณเห็นป่ะ ก้นมันเขียวแต่ยอดเป็นสีแบบนี้ ก็ไม่น่ารอด บางทีคุณเห็นเขียวแบบนี้นะ คุณชำไปนะมันเป็นสีล้วนเลยนะ ก็เป็นเป็นเป็นประจำเลยนะ เป็นแบบนี้นะ นี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะลองชำทั้งหมด จะทำแบบเมื่อกี้นี้ เงื่อนไขของการทำก็คือ มันจะต้อง คือไอ้ไอ้พวกยากๆเนี่ยนะ คุณจะต้อง อดน้ำกับต้นแม่มันนะ เอ่อให้สัก เจ็ดวันสิบห้าวัน ไม่ต่ำกว่าสิบห้าวันแล้วค่อยเด็ดหน่อ หน่อมันจะไม่ แต่ต้องเลี้ยงหน่อให้ให้อวบอิ่มเต็มที่นะแล้วค่อยอดอดสิบห้าวัน พอสิบห้าวันแล้วคุณก็เด็ดหน่อ พอเด็ดหน่อแล้วคุณก็มาปาดแบบเมื่อกี้นี้ ปาดเสร็จแล้วก็ทายาเร่งรากแล้วก็ไว้ในร่มหนึ่งวันและหลังจากนั้นก็ออกไปตากแดด ตอนเช้าเช้าแดดอ่อนๆนะ พอตากแดดเช้าเช้าตอนอ่อนๆนะอ่อนๆนะเอาแค่ครึ่งวันพอนะอย่าแดดแรง หรือถ้าคุณพางสแลนเนี่ยควรจะพางสแลนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็วางไว้งั้น วางไว้แบบนั้นน่ะประมาณสิบห้าวันอย่างต่ำนะ ก็คุณต้องเพียรดูหน่อนะว่าหน่อมัน มันฟีบมันรีบไหมถ้ามันรีบก็ต้อง ก็ต้อง เดี๋ยวชำได้เลยแล้ววิธีชำก็คือต้องชำระบบปิด เดี๋ยววันนี้มันเพิ่งทำใช่ไหมเดี๋ยวพอมันแห้งดีแล้วเดี๋ยวผมมาทำตอนสองให้ โอเคไหม ทำแบบเมื่อกี้เนี่ยก็ก็เปิดเปิดแผล เปิดแผลที่ก้นมันเนี่ยเห็นป่ะ เอามันสั่นไว้ เอา เนี่ยเปิดแผลนะ เดี๋ยวจะเปิดแผลให้ดูนะ แหม ทำไปด้วยไลฟ์ไปด้วยนี่นะตาก็ไม่ค่อยจะดี หั่นเยอะไปเปล่าเนี่ยโอ้โหนั่นไงเยอะเลย นี่ เปิดแผลให้ เปิดแผลเสร็จแล้วก็ ทายาเร่งราก ทาแล้วก็ทิ้งไว้ในร่มหนึ่งวัน แล้วก็ค่อยเอาไปออกแดดตอนเช้าอ่อนๆสิบห้าวัน แล้วค่อยชำระบบปิด แต่ถ้าเป็นไม้อื่นๆที่มันชำง่ายๆก็ไม่ต้องยุ่งยากขนาดขนาดนี้ครับ บางทีไม่ต้องทาอะไร จิ้มดินไปเลยเดี๋ยวมันก็งอก <laughs> แต่อย่างเงี้ยโอ้โหไม่งอกหรอก แล้วหน่อกระจิ๋วกันแค่นี้นะ เดี๋ยวมาวัดกันว่าผมจะมีสีมือในการชำไหมแต่ผมดูแล้วอ่ะไม่ไม่น่าออกสักอันหนึ่ง หน่อก็เล็กด้วย หน่อแบบนี้นะที่คุณเห็นเขียวที่ยอดนี่นะ และเป็นแบบนี้นะ พวกนี้ชำ ไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ ขนาดขนาดไม้ที่ไม่ได้ชำยากแบบโมโมทาโร่นะ ยังยังไม่ได้เลย อีมาโมโมโมทาโร่นี่ไม่ไม่มีทางเลย ทาให้มัน ทาให้มัน เราเปิดแผล เราเปิดแผลแล้วเราก็ทา การเปิดแผลเนี่ย แล้วทาเนี่ยแล้วทำให้มันแห้งไงนะ มันจะได้ผลมากกว่าไม่เปิดแผลนะ แต่ถ้าไม้ธรรมดาไม่ได้ยุ่งยากเนี่ยก็ ไม้ ไม้ที่ชำแบบนี้เดือนสองเดือน แต่เหมือนไม่มีราก ทำไงดีครับ ชำมันไปเรื่อยๆครับ ชำมันไปเรื่อยๆ ไม้เมื่อก่อนเนี้ยไม้กราฟ ที่ ที่ชำยากอีกตัวนึงก็คือพิงเจแปน แต่แต่ชำด้วยด้วยแบบนี้ด้วยด้วยลักษณะแบบนี้ก็มีรากนะครับ มีรากมีราก ฉะนั้นถ้าคุณทำแบบ คุณทำแบบแบบระบบปิดแล้วมันยังไม่มีรากนะ คุณต้องทำสลับให้มันเป็นระบบเปิด สักสองสัปดาห์ และกลับไประบบปิดใหม่ คุณเข้าใจไหม ถ้าระบบปิดมาตั้ง เดือนสองเดือนแล้วมันไม่ดีขึ้นอ่ะ ก็ทำเป็นระบบเปิด สองสัปดาห์แล้วกลับเป็นระบบปิดสองสัปดาห์สลับกันไปสลับกันมา คือ การที่ทำให้มันมีรากเนี่ย คุณจะต้องทำให้มันรู้สึกว่า ตัวมันเนี่ย แม่งจะตาย คือจริงๆมันตายอยู่แล้วนะ พอมันพอมันใกล้ตายหรืออะไรแบบนี้นะมันจะมีมันจะมีแรงฮึด มันจะมีแรงฮึดเพื่อที่จะ เอาตัวรอด คือถ้ามันใกล้ตายแล้วมันไม่คิดจะรอดนี่นะ ปล่อยมันเถอะ ไปหาต้นอื่น เนี่ยต้องจิ้มให้มันเป็นแผล แล้วทา เนี่ย ทาทิ้งไว้แบบนี้แหละ เนี่ย เนี่ยผมก็ทาทิ้งไว้ ทิ้งไว้ทิ้งไว้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยชำ ผมเห็นว่ามีคนบอกว่าโมโมทาโร่มันชำยากมาก ผมเลยอยากลอง อ่ะ เพราะว่า อะไรที่มันเคยยากเมื่อก่อนเนี้ย ไอไอที่ว่าพิไอ Red Tiger เงี้ยนะ ผมก็ชำมาหมดแล้วผมก็ชำติดหมด แต่มันมีบางต้นไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นหน่อที่มาเขียวปึ๊ดเลยนะ ก็ยังไม่ได้ก็มีครับ ที่ผมเคยเจอก็คือผมไปซื้อเขาบอกว่าเป็นไทเกอร์ญี่ปุ่น ผมไปซื้อไม้กราฟมาโอ้โห แม่งทำยังไงก็ไม่ได้โอ้โหเนี่ย อ่ะ นี่ วันนี้ครับ วันนี้ที่ที่จะทำนี่มีหลายต้น มีต้นนี้ด้วย นี่ ต้นนี้เป็นเดดีมยับครับ เป็นเดดีมยับ ไม่ใช่เดดีมทีเล็กนะ เป็นเดดีมที่มันมีผิวยับ หกภูแล้วมันมีร่องเห็นไหม มันมีภูแทรกทุกภูเลย ต้นนี้ก็ผมชอบ ต้นนี้มีดอกผสมดอกได้ แต่ ผมยังไม่ค่อยผสมเลย มันบานไวมากแล้วมันก็หุบไว นะ ผมว่าผมอยากทำสายนี้นะผมว่าสวยดีนะ ผมซื้อกราฟโมโมทาโร่ฝั่ง ฝั่งด่าง อะไรอะ ด่างหน่อยไม่โต ฝั่งฮาร์ปผุดเป็น เห็ดเลยครับ คือคุณสังเกตป่ะ ไอ้ฝั่งที่มันด่างเยอะอะ มันชอบ มีหน่อเยอะนะ แปลกป่ะ ฝั่งที่มันไม่มันไม่มีสีเขียวอ่ะมันให้หน่อเยอะมาก สิ่งที่คุณต้องทำคือต้องเด็ดทิ้ง คุณเด็ดทิ้งเลย อย่าไว้ วอลลัสใช่ ต้นนี้คือวอลลัส ดู แต่มันยับดีว่ะวอลลัสต้นเนี้ย อ้วนดีด้วย แล้วก็ต้นดูดูใหญ่ดี น่าจะน่าสนใจ